เพราะว่ามีหนุ่มคนหนึ่งเนี่ยเขาเคยถูกรถชน
ครับ
แล้วเขาไปร้องขอความเป็นธรรมเนี่ยเพราะว่าเขามีการไปแจ้งความแล้ว แต่คดีมันไม่มีความคืบหน้าเลย
อืม
สุดท้ายเขาลงทุนไปซื้อโทรโข่งมาเลยฮะ
แล้ว
ไปยืนประท้วงเลยไปประกาศหน้าโรงพักเลย บอกว่าช่วยติดตามคดีให้เขาหน่อยครับ
ถือไปครับ เรื่องนี้ก็ถือไปนะครับผมตั้งนานนะครับเรื่องมันเกิดขึ้นมาเป็นปีนะครับไม่เคยเดือดร้อนนะครับพอผมมา ใช้โทรโข่งนะครับก็เดือดร้อนขึ้นมาทันทีนะครับผมผมโดนยึดยึดป้ายนะครับทั้งที่เรื่องนี้มันไม่เป็นอะไรมากมายนะครับก็แค่คุณทำคดีตรงไปตรงมาผมก็ไม่ต้องมายืนอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ
เนี่ยคุณผู้ชมไม่ใช่แค่โทรโข่งอย่างเดียวนะฮะ
อืม เออ
มีการเอาป้ายไปติดด้วยคือป้ายที่พี่ตำรวจถืออยู่ตรงนี้นี่แหละคุณผู้ชมฮะมีการเขียนข้อความบอกว่าตำรวจสภ.แม่ริมเนี่ยให้การช่วยเหลือผู้มีอิทธิพลแล้วก็มีการออกมายืนประท้วงเรียกร้องขอความเป็นธรรมเลยเพราะว่าตัวเขาเนี่ยเป็นผู้เสียหายโดยตรงคดีนี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่ปีหกห้าผ่านไปสองปีแล้วแต่ความคืบหน้าของคดีเนี่ยไม่สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้นะฮะ
เออ ครับ
ก็มีการยืนประท้วงไปยืนประกาศหน้าโทรโข่งไปตำรวจก็พยายามที่จะเก็บป้ายไปเนี่ยคุณผู้ชมล่าสุดเมื่อวานนี้ครับหนุ่มในคลิปคนนี้ก็คือนายสุปัญญาอายุสามสิบเจ็ดปีไปร้องกับผู้สื่อข่าวเลยนะฮะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่าทำไมเขาถึงต้องไปประท้วงเพราะจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าเขาตามคดีมาสองปีแล้วหมดหนทางแล้วไม่รู้จะทำยังไงเหตุการณ์ณวันนั้นเกิดขึ้นคือยี่สิบหกกรกฎาคมปีหกห้าตอนนั้นเนี่ยตัวเขาถูกในใสนะฮะเป็นสัญชาติเมียนมาขี่มอไซค์ไปพุ่งชนเขาในพื้นที่อำเภอแม่ริมจนบาดเจ็บเลยก็มีการบาดเจ็บไปเนี่ยเท้าฉีกฟกช้ำไป
อืม
รถมอไซค์ของเขาเสียหายหนักทั้งคันพอตำรวจมีการไปตรวจแอลกอฮอล์ของคนขับขี่ผู้ก่อเหตุแล้วเนี่ยสูงถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดมิลลิกรัม
เมาอยู่แล
เมาชัด้เจนอยู่แล้วคุณผู้ชมฮะ
วเมามากด้วย
หลังจากนั้นเห็นบอกว่าตำรวจเนี่ยนำคู่กรณีเข้าห้องคุมขังไปนะฮะพอวันรุ่งขึ้นผู้เสียหายไปติดตามคดีที่โรงพักพอไปดูเสร็จอ้าวคู่กรณีไม่ได้ถูกคุมขังคุณผู้ชมครับหายตัวไปไหนไม่รู้แต่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะมีการตามคู่กรณีเนี่ยมาเจรจาชดใช้ค่าเสียหายให้ตอนนั้นเขาบอกว่าใช้เวลาเนี่ยก่อนสองเดือนตำรวจมาแจ้งกับเขาครับบอกว่าคู่กรณีมีการไปพูดคุยแล้วนะฮะก็คือมีการแจ้งข้อหาคือขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้เฉี่ยวชนทรัพย์สินของผู้อื่นได้รับความเสียหายและมีผู้บาดเจ็บรวมไปถึงการแจ้งข้อหาก็คือขับรถในขณะเมาสุราก็มีการตกลงค่าเสียหายกันในตอนนั้น หกหมื่น บาท
อืม
และตอนแรกตำรวจแจ้งครับบอกว่าเดี๋ยวนายจ้างของสัญชาติเมียนมาคนนี้เนี่ยจะเป็นคนรับผิดชอบทั้งหมดเลยแต่จนถึงณตอนนั้นผ่านมาถึงตอนนี้สองปีแล้วไม่มีความคืบหน้าอะไรเลยนะฮะและตำรวจที่มีการแจ้งข้อหาคู่กรณีไปเนี่ยก็ตามตัวไม่ได้ด้วยทั้งทั้งที่ เขาบอกว่าคู่กรณีเนี่ยพักอยู่ในพื้นที่ตำบลแม่แรม ก็เกรงว่าเป็นการช่วยเหลือคู่กรณีหรือเปล่า เพราะทราบมานะฮะบอกว่านายจ้างของคู่กรณีเนี่ยเป็นนักการเมืองท้องถิ่นด้วย เขาก็กลัวไม่ได้รับความเป็นธรรมไงก็เลยออกมาร้องสื่อนะฮะและก่อนหน้านี้มีการไปร้องเนี่ยหลายส่วนแล้วไม่ว่าจะเป็นศูนย์ดำรงธรรมกันตำรวจนะฮะกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่แต่มันก็ไม่มีอะไรคืบหน้าเลยสุดท้ายก็ต้องเอาเรื่องนี้มาร้องสื่อเพื่อเรียกร้องขอความเป็นธรรมครับ
ก็ได้ความว่าทำงานให้กับ นักการเมืองท่านหนึ่งใน อำเภอแม่ริมอะครับแล้วคราวนี้พอ พอนั้นปุ๊บเนี่ยเขาก็เขาก็โทรคุยเจรจากับเรา ปกติอะครับเขาก็ยินยินดีจะรับผิดชอบให้ แต่พอมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นอะไรเงี้ยเขาเห็นค่าใช้จ่ายแล้วเขาก็เขาก็หนีครับประมาณนั้นนะครับ
ถึงปัจจุบันนี้ยังไม่ได้ชดใช้สักบาท
ไม่ตามหาผู้ต้องหายังไม่ได้เลยครับก็อยากจะให้ช่วยกันตรวจสอบแล้วก็ช่วยกันติดตามผลให้หน่อยครับเพราะว่าอยากให้เป็นคดีตัวอย่างนะครับให้ตำรวจเขาได้ สำสำนึกครับเรื่องการตอบแทนคุณแผ่นดินจริงๆครับไม่ใช่การทำตามระบบอุปถัมภ์แบบนี้
เนี่ยคุณผู้ชมครับในเรื่องนี้เนี่ยทางรองผู้กำกับสภ.แม่ริมออกมาชี้แจงนะฮะบอกว่าตอนนั้นมีการตรวจแอลกอฮอล์คู่กรณีไปแล้วแล้วพบว่ามันเกินกว่ากฎหมายกำหนดก็มีการออกหมายเรียกไปสองครั้งแต่สุดท้ายไม่มาพบจนตอนนี้เนี่ยมีการออกหมายจับแล้วนะฮะแล้วคู่กรณีอยู่ระหว่างการหลบหนีด้วยซึ่งสิ่งที่ผู้เสียหายติดใจเนี่ยบอกว่าเป็นลูกน้องนักการเมืองหรือเปล่าถึงไม่มีการดำเนินการเนี่ยยืนยันเลยบอกว่าไม่มีการช่วยเหลือแน่นอนเดี๋ยวจะมีการดำเนินการตามข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานทั้งหมดนะฮะ